ก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน map มูเว่นั่นเอง เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ผมเงียบไปหนึ่งนาทีเลยนะทุกคน อืม โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนเราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะ วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสารนะว่าผม เล่นอะไรบ้างนะ ตอนนี้ผมเล่น YouTube Facebook ไอ จี TikTok นะ Twitter แต่ก่อนผมก็เล่นตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะ อืม ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว แล้วก็มีเออไลน์ แล้วก็ Messenger นะทุกคนแต่ แต่พวกไลน์แล้วก็ Messenger ผมไม่ให้ทักมาหานะ ไม่ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ